Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะคะวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปจะมากระซิบนะคะที่สถาบัน วี อาร์ Model ของพี่ลูกหมีค่ะตื่นเต้นมากวันนี้จะให้แม่นะคะมาสอนก๊อฟแก๊ปค่ะเสริมบุคลิกภาพแล้วก็เดินแบบให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะพร้อมกับอัปเดตความรัก <laughs> อยากรู้มากเลยมาถึงสถาบันแม่แล้วต้องเดินแบบไปหาแม่ดีกว่าตามมาค่ะคุณผู้ชม
ท่าได้อยู่นะครับเนี่ยล่ะแต่ถ้าอยากได้ท่วงท่าละคงต้องไปให้คุณแม่ลูกหมีละเขาสอนให้แล้วล่ะครับ
วันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมาเยือนสถาบันของพี่ลูกหมีแล้วต้องให้พี่ลูกหมีเนี่ยสอนเดินแบบแล้วพี่ลูกหมีเนี่ยประสบการณ์ในการเดินแบบเนี่ยกี่ปีแล้วคะ
โอ้โหยี่สิบสามจะยี่สิบสี่ปีแล้วนะ
เดินแบบตั้งแต่สองขวบครึ่งเหรอคะ
ก็คือเปิดมานานแล้วด้วย วี อาร์ Model เดินแบบเนี่ยยี่สิบสามปีเปิดโรงเรียน วี อาร์ Model เนี่ยสิบเจ็ดปีจะสิบแปดปีแล้วสอนนานมากการเปิด วี อาร์ Model เนี่ยพี่อยากจะสร้างผลิตนักแสดงหรือว่านางแบบขึ้นมากว่าจะไปเป็นนักแสดงได้บุคลิกภาพอะสำคัญถ้าอยากพัฒนาบุคลิกภาพเนี่ยต้อง วี อาร์ Model
ขายเก่งขายเก่งมากเพราะฉะนั้นมาที่นี่แล้วค่ะเจอตัวแม่แล้วสอนก๊อฟแก๊ปเดินแบบนางแบบ
นางแบบเนี่ยจะต้องเปรี้ยวๆเชิดๆนะคะนิ่งๆยิ่งนิ่งยิ่งสวยเวลาเดินเนี่ยตัวต้องตรง
ค่ะ
ท้องต้องเก็บ
ค่ะ
ปุ๊บอกต้องดึงขึ้นแล้วก็เปิดไหล่เท้าชิดกันนิดหนึ่งใช่เวลาเดินเดินเป็นเส้นตรง
ค่ะ
คางต้องเชิดพี่ลูกหมีไปก่อนนะ
โอ้โห เปรี้ยวมาก อืม
ตามองตรงเชิด นั่นแหละถูกต้อง
สมมติว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเราจะมีวิธีการแก้สถานการณ์ยังไงดีคะแม่
ค่ะ โอเคสมมุติว่าอุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
โพสก่อนค่ะโพสแล้วก็ค่อยๆลุกขึ้น
ตัวขึ้นมา อุ้ย อืมเอา
แล้วก็มายืนให้มั่นใจอีกทีหนึ่งแล้วก็เดินต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้ยให้พี่ลูกหมีสอนเดินแบบในช่วงนี้แล้วช่วงหน้ามาถามถึงความรักดีกว่า
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับตัวแม่นางแบบคุณลูกหมีรัศมีกันต่อละกับเรื่องราวความรักของเขา
เบรกที่แล้วนะคะก็แก๊ปเนี่ยก็ให้พี่ลูกหมีสอนเดินแบบไปแล้ว
ค่ะ
เบรกนี้เนี่ยอยากถามเรื่องความรักได้ไหม
ได้สิก็แก
พี่หมูทำอะไรที่ไหนอะคะ
ก็พี่หมูนะคะก็เป็นแฟนเนาะเออก็เพิ่งมีแฟนยังเด็กอยู่ไงพี่หมูเป็นเชฟร้านของพี่หมูก็คือ Table X ทำอาหารให้ทานเกือบทุกวันเลย
กินกันที่ไหนครับบนเตียงหรือเปล่า
ทำที่บ้านส่วนใหญ่ตื่นมาก็จะแบบทำกับข้าวกลางวันทานพี่ไม่เคยต้องทำอาหารเลย
จริงเหรอ พี่หมูเดินมาแล้วเราเจอเชฟหมูเดินยังไงดีคะแม่ให้เขาแบบตกหลุมรักเรา เดินเข้ากล้องนี้นะจิก
เชฟสวัสดีค่ะ เพิ่งเริ่มคบกันพี่ก็โสดมานานพอมาเจอพี่หมูพี่ว่ามันก็ลองคบกันดูทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเราเจริญอะไรที่ไม่ดีก็ต้องปรับเข้าหาเขาด้วย
คือเพื่ออนาคตเนาะร่วมกัน
ใช่ก็ฝาก วี อาร์ Model ด้วยนะคะพี่หมีเปิดรับตั้งแต่สี่ขวบเลยแล้วก็อยากจะทำให้ตัวเองดูมั่นใจมากขึ้นก็มาเรียนได้ที่ วี อาร์ Model นะคะ
สุดท้ายนี้เราจะเดินแบบค่ะโชว์ค่ะแล้วก็จบรายการกันช่วงนี้ค่ะเรากำลังฉีดวัคซีนกันเนาะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวกับแก๊ปเนี่ยจะเป็นพยาบาลให้พี่ลูกหมีเดินแบบไปหาหนูหนูจะฉีดวัคซีนให้เชิญค่ะ
โอเค
มาฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วัคซีนหมดค่ะวัคซีนหมดค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ